โรงเรียนอนุบาลพะเยาเข้าร่วมโครงการห้องเรียนสีเขียว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อต้องการยกระดับจากห้องเรียนสีเขียวให้เป็นโรงเรียนสีเขียว และเพื่อปลูกฝังทัศนคติการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ รู้คุณค่าและรักษาสิ่งแวดล้อมให้แก่เยาวชน โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอนในห้องเรียนสีเขียว และกิจกรรมนอกห้องเรียนสีเขียว ดังนั้น โรงเรียนอนุบาลพะเยาจึงตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว และได้ดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนสีเขียว โดยการสนับสนุนจากผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพะเยา ซึ่งได้มอบหมายให้คณะครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นผู้ดูแลห้องเรียนสีเขียว และเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสีเขียว ประเด็นที่ หนึ่ง นโยบายและระบบการดำเนินการตามนโยบายของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลพะเยา มีการกำหนดนโยบายการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ตามแผนกลยุทธ์ของโรงเรียน โดยการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารมีการแจ้งนโยบายแก่คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ในที่ประชุมประจำเดือน แกนนำห้องเรียนสีเขียว แจ้งนโยบายแก่นักเรียนทุกคนหน้าเสาธง และผู้บริหารแจ้งนโยบายแก่ผู้ปกครองนักเรียน ในวันประชุมผู้ปกครอง และได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม พร้อมระบุหน้าที่และการดำเนินงานของคณะทำงานนั้นอย่างชัดเจน ประเด็นที่ สอง แกนนำนักเรียน ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ทางโรงเรียนอนุบาลพะเยาได้มีการแต่งตั้งคำสั่งนักเรียนแกนนำ พร้อมระบุหน้าที่และการดำเนินงานของนักเรียนแกนนำอย่างชัดเจน ประเด็นที่ สาม การบริหารจัดการพลังงานภายในโรงเรียน ทางโรงเรียนอนุบาลพะเยา มีการบันทึกเก็บข้อมูล หน่วยการใช้ไฟฟ้าและค่าไฟฟ้าแต่ละเดือนอย่างต่อเนื่อง และทางโรงเรียนได้มีการแสดงสัญลักษณ์ที่เบรกเกอร์ในแผงจ่ายไฟประจำอาคาร เพื่อบอกตำแหน่งควบคุมทุกอาคารเรียน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง และการดูแลรักษาเครื่องปรับอากาศสม่ำเสมอ โดยมีการจดบันทึกการดูแลรักษาเครื่องปรับอากาศ ด้านการจัดการเครื่องทำน้ำเย็นโดยทางโรงเรียน และมีการต่อสายดินตามมาตรฐานมอก ทุกเครื่องในโรงเรียน ประเด็นที่ สี่ การลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน ทางโรงเรียนมีมาตรการควบคุมดูแล และรักษาการใช้ไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ และเครื่องใช้ไฟฟ้าติดทุกห้องเรียน มีสัญลักษณ์บอกตำแหน่งสวิตช์ไฟพัดลม เบรกเกอร์ในทุกอาคาร และมีสายตรวจพลังงาน ตรวจการปิดเปิด อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ในช่วงเช้าและตอนกลางวันของทุกวันในทุกอาคาร นอกจากนี้ทางโรงเรียน มีอาคารที่ออกแบบและอุปกรณ์ที่เอื้อตามหลักการประหยัดพลังงาน คำนึงถึงประโยชน์จากลม แสงธรรมชาติ การป้องกันรังสีความร้อน มีร่มเงาของพันไม้ มีสวนหย่อมที่เป็นพื้นที่สีเขียว ประเด็นที่ ห้า การจัดการด้านการใช้น้ำและน้ำทิ้งในโรงเรียน ทางโรงเรียน มีสายตรวจพลังงาน ตรวจการปิดเปิดน้ำในช่วงเช้าและตอนกลางวันของทุกวัน มีมาตรการควบคุมดูแล ตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำ ติดในห้องน้ำโรงเรียน มีการใช้ก๊อกน้ำรุ่นประหยัดน้ำหรือก้านโยก มีการใช้สุขภัณฑ์รุ่นประหยัดน้ำในห้องน้ำ โรงเรียนได้กำหนดและสร้างระบบการคัดแยกเศษอาหารออกจากภาชนะที่จะล้างทุกครั้ง โรงเรียนไม่มีการชำระล้างภาชนะ เนื่องจากมีการประมูลจากร้านค้าอาหารกลางวัน แล้วร้านค้านำไปล้างนอกโรงเรียน นอกจากนี้ได้มีบันทึกหน่วยการใช้น้ำและค่าน้ำแต่ละเดือนอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ หก การจัดการขยะในโรงเรียน ทางโรงเรียนมีมาตรการในการคัดเลือกสินค้าหรืออาหาร ที่ไม่ก่อให้เกิดขยะเข้ามาวางจำหน่ายในโรงเรียน ทางโรงเรียนมีการลดปริมาณขยะแต่ละประเภทได้อย่างเหมาะสม เช่น นำไปประดิษฐ์เป็นแจกันดอกไม้ ทำกระดาษ ทำปุ๋ยหมัก เป็นต้น มีการแสดงสถิติปริมาณขยะที่นักเรียนนำมาขาย เพื่อสร้างความตื่นตัวในการแยกขยะของทุกคน ประเด็นที่ เจ็ด การบริหารจัดการคุณภาพอากาศ ทางโรงเรียน มีการพัฒนาพื้นที่สีเขียว เพื่อเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ ความร่มเย็น และใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เช่น สนาม สวนหย่อม สวนสมุนไพร มีการรักษาความปลอดภัย และการจัดระเบียบการจราจร แก่บุคลากรในโรงเรียน นักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อลดมลพิษและหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด โดยแต่งตั้งคำสั่งครูเวรประจำวัน ประจำจุดต่างๆ และมีการจัดการกลิ่นจากห้องน้ำ มีการใส่ใบเตยเพื่อดับกลิ่น โดยนักเรียนแกนนำทำน้ำยาดับกลิ่นจากสมุนไพร นำมาใช้ในห้องน้ำ มีการแยกขยะ เพื่อลดปัญหาการเกิดกลิ่นเหม็นในโรงเรียน มีการจัดเก็บเศษอาหารกลางวัน เมื่อแยกเสร็จแล้ว จะมีแม่ค้านำไปเก็บทันที มีการจัดการกลิ่นจากควันบุหรี่ และมีมาตรการ การดูแลสภาพอากาศในโรงเรียนอนุบาลพะเยา มีการติดประชาสัมพันธ์ตามบอร์ดให้ความรู้ตามจุดต่างๆ ประเด็นที่ แปด การเปรียบเทียบการใช้พลังงานอื่นของโรงเรียน ทางโรงเรียนอนุบาลพะเยา ไม่มีการใช้ก๊าซหุงต้ม และโรงเรียนใช้เฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิง คือ น้ำมันดีเซล ภายในโรงเรียนเท่านั้น ประเด็นที่ เก้า การจัดการและจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทางโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมที่จัดภายในโรงเรียน เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน และบุคลากรภายในโรงเรียน เช่น หนึ่ง กิจกรรมกาดเม่าครัวละอ่อน มีการให้นักเรียน ผู้ปกครองมาใช้ตะกร้า ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกในการซื้อสินค้าเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ลดภาวะโลกร้อน สอง กิจกรรมอบรมให้ความรู้ต่างๆ เช่น การดูแลรักษาการใช้น้ำ การคัดแยกขยะมลพิษทางอากาศให้แก่นักเรียน สาม กิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำ ห้องเรียนสีเขียว บริเวณห้องเรียนสีเขียวโรงเรียนอนุบาลพะเยา สี่ กิจกรรมให้ความรู้วิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้า วิธีประหยัดพลังงานน้ำ โดยแกนนำห้องเรียนสีเขียว บริเวณหน้าเสาธงของโรงเรียน ห้า กิจกรรมเดินรณรงค์เรื่องต่างๆ ภายในโรงเรียน หก กิจกรรมธนาคารขยะในโรงเรียน นักเรียนทุกชั้นดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะ โดยนำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปใช้แยกขยะในห้องเรียน แล้วนำขยะมาขายให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารขยะทุกวันพุธของสัปดาห์ตลอดปีการศึกษา ด้านการให้ความรู้แก่โรงเรียนอื่น ๆ หรือหน่วยงานภายนอก รวมถึงบุคคลทั่วไปในชุมชนภายนอกโรงเรียน ทางโรงเรียนอนุบาลพะเยา จัดกิจกรรมภายนอกโรงเรียน เช่น หนึ่ง กิจกรรมร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จัดงานวันแห่งความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ลดมลพิษทางอากาศ มีกิจกรรมให้ความรู้ กิจกรรมการประกวดวาดภาพและกิจกรรมทำทางม้าลายบริเวณถนนหน้าโรงเรียนอนุบาลพะเยา นอกจากนี้ทางโรงเรียนอนุบาลพะเยายังเข้าร่วมกิจกรรมที่กฟผ.จัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่ สิบ การลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านนักเรียน ทางโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้มีการดำเนินการขยายผล โดยให้นักเรียนนำความรู้ในเรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพไปสู่บ้านของนักเรียน ส่งผลการใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านนักเรียนลดลง ร้อยละสิบขึ้นไป โดยเปรียบเทียบค่าหน่วยการใช้พลังงานไฟฟ้าของบ้านนักเรียน ประเด็นที่ สิบเอ็ด คลิปวิดีโอ การดำเนินกิจกรรมโรงเรียนเบอร์ ห้า ทางโรงเรียนอนุบาลพะเยา ได้จัดทำคลิปประชาสัมพันธ์ การดำเนินกิจกรรมโรงเรียนเบอร์ ห้า และกิจกรรมต่างๆ ผ่านสื่อโซเชียลของห้องเรียนสีเขียวโรงเรียนอนุบาลพะเยา ประเด็นที่ สิบสอง การใช้สื่อ เว็บไซต์ Green Learning Society ทางโรงเรียนอนุบาลพะเยา ได้ใช้เว็บไซต์ Green Learning Society เป็นสื่อการเรียนรู้ หรือใช้ในการจัดกิจกรรมให้แก่นักเรียน บุคลากรภายในโรงเรียน และบุคคลทั่วไปภายนอกโรงเรียน นอกจากนี้ยังเผยแพร่เว็บไซต์ Green Learning Society ผ่านทางช่องต่างๆ ทั้งในห้องเรียน และในรูปแบบออนไลน์อีกด้วย ประเด็นที่ สิบสาม โรงเรียนมีการนำเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมด้านพลังงาน และสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ มาใช้เพิ่มเติม เพื่อลดการใช้พลังงานและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยทางโรงเรียนอนุบาลพะเยา ติดตั้งเครื่องปรับอากาศมีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า มีการติดตั้งและใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ และจัดทำนวัตกรรมเครื่องดูแลต้นไม้พลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ประเด็นที่ สิบสี่ ความต่อเนื่องในการดำเนินกิจกรรม เพื่อลดการใช้พลังงาน และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยทางโรงเรียนได้จัดทำข้อมูลเปรียบเทียบค่าหน่วยการใช้พลังงานไฟฟ้าของโรงเรียนและของที่บ้านนักเรียน ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเดือนพฤษภาคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างต่อเนื่อง รางวัลที่ภาคภูมิใจ
เรา มีไฟฟ้าใช้ทุกวัน ใครกันที่เป็นผู้สร้า
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบได้รับรางวัลระดับประเทศ
งมาเถิดเข้ามาเดินร่วมทาง
โรงเรียนที่มีบ้านนักเรียนมีการลดใช้พลังงานไฟฟ้าร้อยละห้า
สร้างความมั่นคงที่ยั่งยื
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
น
ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศดีเยี่ยม
ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ปลั๊กในไม่ใช้ก็ถอดยี่สิบหกองศาเป็นการเปิดแอร์ที่ดี
เป็นโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ลดการใช้พลังงานที่บ้านนักเรียน
เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์ห้านำชีวาให้เราสุขีช่วยกันทำให้โลกใบนี้ดูสดใส
ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ได้คัดเลือกเป็นโรงเรียนสีเขียว และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ เป็นโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนลดการใช้พลังงานที่บ้านนักเรียน
แล้วเรา จะได้รู้ว่า
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสามได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เป็นโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน
เขาทำทุกอย่างเพื่อใคร
ลดการใช้พลังงานที่บ้านนักเรียน
ถ้าไม่ใช่คนไทยอย่างเราทุกคน
ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศดีเยี่ยม เป็นโรงเรียนคาร์บอนต่ำ
เรา
ลดการใช้พลังงานที่โรงเรียนและได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศเป็นโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน
มีไฟฟ้าใช้ทุกวัน ใครกันที่เป็นผู้สร้าง
ลดการใช้พลังงานที่บ้านนักเรียน
เข้ามาเดินร่วมทาง เพื่อสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ปลั๊กในไม่ใช้ก็ถอด
ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศเป็นโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน
ยี่สิบหกองศาเป็นการเปิดแอร์ที่ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์ห้านำชีวาให้เราสุขี
ลดการใช้พลังงานที่บ้านนักเรียน ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้รับรางวัลโรงเรียนสีเขียวเบอร์
ช่วยกันทำให้โลกใบนี้ดูสดใส
ห้า ระดับหนึ่งดาว
โรงเรียนสีเขียวเขียวสามอนี้อุปกรณ์ที่ดี
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้รับรางวัลโรงเรียนสีเขียวเบอร์ห้า
ต้องมีเบอร์ห้าอาคารน่าอยู่อุปนิสัยนำพา
ระดับห้าดาว
ประหยัดไฟฟ้าช่วยรักษาให้ยั่งยืน